นี่แหละครับพระเนื้อผงที่จะ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
สุดยอดพระปิดตาที่ลูกศิษย์ลูกหาชอบมากเป็นอันดับต้นๆครับ
ครับ
เขาเรียกว่าพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเขาเรียกว่าพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระผงของขวัญบุญประทายข้าวเปลือกเป็นเนื้อขาวปีพ.ศ. 2567ด้านหลังนี่ครับก็จะมีโค้ดณบริเวณนี้
อ๋อ แล้วแกะคำว่าศิลา
แล้วก็ศิลาเป็นชื่อหลวงปู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสอนอพระเครื่องนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมพระเนื้อผง ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับที่ร้านแจ็คเสมานะครับ ซึ่งวันนี้เขาได้มาใหม่นะครับก็เลยโทรให้ผม มาถ่ายให้ FC และ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกับผมนะครับว่าวันนี้ทางร้านแจ็คเสมา จะนำพระเนื้อผงรุ่นไหน มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เขาเปิดให้บูชาด้วยนะครับต้องดูให้จบนะครับว่าองค์ไหนราคาเท่าไหร่เผื่อท่านชอบจะได้แคปรูปหน้าจอแล้วคุยกับเขานะครับ ไปชมพร้อมกับผมเลยครับ นี่แหละครับพระเนื้อผงที่จะ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับซึ่งทางร้านแจ็ค ได้นำเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวไปคุยกับเขานะครับว่าแต่ละ รายการเป็นรุ่นไหนบ้างนะครับแล้วเปิดให้บูชาอย่างไงนะครับ นี่นะครับมาทักทายกันก่อนนะครับสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี FC Sornor Channel ด้วยครับ
ครับ
วันนี้ผมก็มีพระผง3รุ่น3รายการ
ครับ
มาแบ่งให้กับ FC นะครับ
ครับ
ไม่มากไม่น้อยกำ
ครับ
ลังดีครับผมขอนำเสนอเป็นรายการแรกเลยนะครับ
อ่าฮะ อะไรเอ่ย
เป็นพระที่ลูกศิษย์ลูกหาตามหากันเยอะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นเนื้อผงพุทธคุณเป็นบล็อกเหล็กนะครับ
นี่นะ
ปีพ.ศ. 2563 จำนวนการสร้างเนี่ย 8,000 องค์
อืมครับ
บล็อกเหล็กเนี่ยจะนิยมนะครับ
ครับ
นี่ครับบล็อกเหล็กเนี่ยก็จะ กดแม่พิมพ์ได้คมชัดกว่าบล็อกยางนะครับ
อืมครับ
ลักษณะ องค์พระเนี่ยก็จะเป็น ลักษณะหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์
อืม ครับ
ตรงนี้จะเป็นยันหัวใจดวงเศรษฐีอุอากะสะนะครับ
อ่าฮะ ครับ
นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันดวงเศรษฐี
ครับ
บล็อกเหล็กนี้เราดูตรงไหน
อืม
ตรงเลขศูนย์เนี่ยจะมีรัศมีนะครับ
อืมครับ
นี่ครับ แล้วด้านหน้าเนี่ยก็จะมีขีดข้างหูบริเวณนี้นะครับ
อ่าฮะครับ
นี่ครับแล้วด้านหลังก็จะมีจุด
อืม
ตรง เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตส่องผมจำไม่ได้ จุดตรงสอเสือคำว่าสงนี่นะครับ
จุดตรงไหน
นี่ครับตรงสอเสือคำว่าสงนี่ครับ
ครับ
นี่ครับ
อืม
เรียกว่าเป็นบล็อกเหล็กนะครับ
ครับด้านหน้า
ด้านหน้าก็จะมีขีดบริเวณหูเฉียงๆนี้ครับเป็นขีดตรงๆนี้ครับ
ครับ คือเอกลักษณ์ของรุ่นนี้จะขอบขององค์พระเนี่ยจะเป็นเหมือนเกลียวเชือกใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเกลียวเชือกครับ
โอ้นี่นะครับ
เหมือนกับพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุน
ครับ
แล้วที่สำคัญ ดวงเศรษฐีรุ่นนี้
ครับ
หลวงปู่ศิลาท่านบอกว่าท่านพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ
ครับ
อีกจังหน่อยกระถาม กระตามดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนท่านว่าอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยครับ ก็ต้องบอกว่าปลุกเสกอย่างเข้มขัง
อือฮึ
ปลุกเสกที่พระธาตุพนมเลยนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นพระผงยอดนิยมอีกหนึ่งรายการของหลวงปู่ศิลาเลยก็ว่าได้ครับ
ครับ
ทางร้านออกวันนี้ทางร้านมีมาแบ่งด้วยกัน1องค์
ครับ
สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 7,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
นี่เลยครับถือว่าเป็นพระอีกหนึ่งรายการที่ผมอยากจะนำ มาแบ่งปัน FC
ครับ
แล้วก็ผมเคยดูคลิปที่อาจารย์ลิงได้สัมภาษณ์หลวงปู่
ครับ
แล้วเอาพระผงของขวัญให้หลวงปู่ดูหลวงปู่ท่านก็จับแล้วท่านก็พิจารณาท่านก็พลิกไปพลิกมาท่านบอกโอ้
อืม ครับ
มวลสารนี่ศักดิ์สิทธิ์ได้นี่มันว่า
ครับอืม
ต่อไปสิแพงเด้อพากันเก็บไว้แน่หลวงปู่ว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
ครับ อืม
พระผงของขวัญบุญประทายข้าวเปลือกเป็นเนื้อขาวปีพ.ศ.
อืม
2567 จำนวนการสร้าง
อืม
19,000 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 19129 นะครับ
อ๋อมีเลขโค้ดด้วย
นี่ครับ หมายเลขจะตอกบริเวณนี้นะครับ
ตรงไหน
นี่ครับองค์นี้หมายเลข 19129 นี่ครับ
อ่า
19129 10726 ครับ
อ๋อด้านหลังใช่ป่ะ
นี่ครับด้านหลัง
อ๋อ
นี่ครับก็จะมีโค้ดณบริเวณนี้
เราแกะคำว่าศิลา
แล้วก็ศิลาเป็นชื่อหลวงปู่
อ๋อ
แล้วด้านหน้าเนี่ย
ครับ
เป็นพระผงของขวัญเหมือนพระผงวัดปากน้ำเลยนะครับ
อืมครับ
นี่ครับน่ารักมากครับ
อืม ครับ
เด็กแขวนได้ผู้หญิงแขวนก็ดีผู้ชายแขวนก็น่ารักครับ
ครับ ครับ
วันนี้ทางร้านเราเนี่ยมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์
มีกล่องด้วยครับ
สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี2องค์นะครับ
ครับ
ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
ต่อไปนะครับ รายการต่อไปขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ สุดยอดพระปิดตาที่ลูกศิษย์ลูกหาชอบมากเป็นอันดับต้นๆครับ
ครับ
เขาเรียกว่าพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อือฮึ
เป็นเนื้อผงไม้ตะเคียน
ครับ
องค์นี้เป็นแบบแช่น้ำมนต์ปีพ.
อืม
ศ. 2563 จำนวนการสร้าง
ครับ
800 องค์
ครับ
ลักษณะก็จะเป็นรูปพระปิดตาด้านหลังก็จะเป็นยันเหมือนเหรียญเหนือดวง
อืม
ชื่อรุ่นปลดหนี้
ครับ
นี่ครับ
อืม
เป็นรุ่นที่หลวงปู่เสก9วัน9คืนเสกที่พระธาตุพนมเลยนะครับ
ครับ ครับ
นี่ครับเสกแล้วก็แช่น้ำมนต์จนน้ำมนต์แห้งนะครับนี่ครับเข้มขลังน่าใช้น่าบูชามากครับ
อืมครับ ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไวใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปนะครับขอนำเสนอไปนี่เลยครับ
ครับ
พระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อผงไม้ตะเคียนปีพ.ศ.
อือฮึ ครับ
2563 จำนวนการสร้าง
อือฮึ
4,200 องค์
ครับ
เป็นแบบไม่แช่น้ำมนต์นะครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมท่านใดที่เป็นหนี้เป็นสินเยอะๆ
ครับ
หลวงปู่ก็ได้อวยพรให้ว่าผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินหลายๆก็ให้หมดหนี้หมดสินซะเด้อ
ครับ
ใครอยากหมดหนี้หมดสินทำมาหากินฝืดเคือง
ครับ
ผมอยากแนะนำให้บูชาพระปิดตาปลดหนี้เลยครับ
ครับ
วันนี้ทางร้านเราเนี่ยมีมาแบ่งด้วยกัน3องค์
อือฮึ
สภาพสวยเดิม
ครับ
พร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ
อ่าฮะอ๋อมี 3 องค์ครับครับ
เดิมๆพร้อมกล่อง มี3องค์นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
ทักก่อนได้ก่อนได้เลือกก่อนใครไวใครได้3องค์เท่านั้นครับ
ครับ ครับ
ออกให้บูชาเพียง 4,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
นี่ครับวันนี้
มีกล่องด้วยนะ
มีกล่องครับมีกล่องทุกองค์
ครับ
นี่ครับมีกล่องเดิมๆทุกองค์
ครับ
ไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ท่านใดสนใจสามารถทักมาก่อนได้เลยนะครับผม
ครับ ถ้าท่านผู้ชมหรือ FC จะทักมามีเบอร์ติดต่อหรือ ID Line ไหมครับ
สายด่วน 086-899-5139 ID Line 086-899-5139 ให้ติ๊กตรง
ครับ ครับ ครับ
ID แล้วก็ใส่เบอร์โทรแล้วก็กดค้นหาก็จะเพิ่มเพื่อนได้แล้วครับ
ครับ
ท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลสามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ปากซอยลาดพร้าว 127 ร้านผมเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นครับผม
ครับแล้วทางร้านรับเช่าบูชาด้วยใช่ไหมครับ
ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับ
ที่มีวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หมุนทิตาสีโล
ครับ
หลวงปู่หงพรหมปัญโย
ครับ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
ทางร้านเราทั้งรับเช่าและก็ให้เช่า
ครับ
ขอให้ราคาตรงกันได้รับเงินสดกลับบ้านแน่นอนครับผม
ครับนี่แหละครับชัดเจนนะครับทางร้านแจ็คเสมานะครับทั้งรับเช่าและให้บูชาด้วยนะครับท่านใดที่มีก็โทรมาคุยกับเขานะครับตามเบอร์ที่เขาให้ไว้นะครับ ก็ฝากติดตามใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ